บ้านพักตากอากาศมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ บ้านพักตากอากาศบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวานะคะ เป็นบ้านปูนยกพื้นสูง มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พร้อมระเบียงชมวิวค่ะ บริเวณในสวนนะคะ ยังมีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ปลูกไว้เต็มพื้นที่นะคะ มีสนามหญ้า มีไม้ดอก ไม้ประดับ มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ เป็นรั้วคาวบอยค่ะ บ้านเลขที่ สี่สี่หนึ่ง นะคะ การเดินทางก็สะดวกจากโรงเรียนนายเรืออากาศเพียง หก กิโลเมตร ใกล้ถนนมิตรภาพห่างจากฟาร์มโคไทยเดนมาร์กเพียง สิบห้า กิโลเมตร และเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เหมาะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านสวนยามเกษียณนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนบาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของค่ะ สนใจสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ พบกันใหม่กับรีวิวฉบับเต็มครั้งหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ